เหมาสงคาคลิปวิดีโอในเขาคายมาย้อนตรงตักมาส่งตรงตาเขาให้เลย อ่าให้เลยหมอฮักกันให้เลย อ่า ติดต่อกันและ ให้เลยวนถึงกันและตั้งไผ่ปอเมโกลี ไผ่ปอเมไผ่ใดโกลีเขาเนาะ เราให้หมอคิดถึงปอเมและเราให้หมอคิดถึงเราให้หมอฮักกันแต่ ในญาติพี่น้องและอ่ำญาติพี่น้องว่านะอ่ำจำเป็นต้องด้วย แห่นแดงเงินคำอย่างเดียวไว้ค่ะเนาะแล้วก็ด้วยเลย อ่าน้ำใจของเขาพองว่า น้ำใจเขาฮักจึงหือ ปึงติงอาโกได้จึงหือมาน่ะ เราได้เข้าใจกันตรงไหนค่ะเนาะมาส่งค่ะ ทางว่าภายในหันคลิปวิดีโอนะช่วยกันเต็กไลค์ตกแชร์ปันค่ะเนาะเพราะว่าเขาคาเต มินเขาความหมอกมาให้ถึงพี่น้องตาเขาให้ได้ฮู้กันได้ยินกันกูก็มาส่งค่ะ